เปิดประตูให้ฉันหน่อยได้หรือเปล่า
ฆ่าเธอ ฆ่าเธอซะ
ริชาร์ด ได้โปรดเปิดประตูทีเถอะ ได้โปรดเปิดประตูทีนะ ทำไมนายถึงต้องหนีฉันด้วยล่ะฮะ พูดสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายกันแน่ฮะได้โปรดเถอะริชาร์ด นะ ฉันคือเรน่าของนาย นายจะไม่บอกฉันจริงๆเหรอฮะ
ฉันทำร้ายครอบครัวฉันไม่ได้
ได้โปรดริชาร์ด
ไม่ไม่ฉันฆ่าเรน่าไม่ได้ ไม่ ฉันจะไม่ออกไป ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้เลย ฉันทำร้ายใครก็ได้เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ไม่ ฉันจะไม่ยอมให้เกิดขึ้น
ได้โปรดเปิดประตูเถอะ
เวลาของคุณหมดลงแล้ว กนกราช เวลาคุณหมดลงแล้ว เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวฉันรู้แล้วว่าจุดอ่อนคืออะไรพูดมา ความสัมพันธ์ครอบครัวและสิ่งที่เป็นรูปธรรมถ้าคนที่เขารักล้มป่วยหรือว่าตายไปเขาก็จะเกิดหายนะแน่ อย่าลีลานะบอกมาให้ชัดๆว่าจุดอ่อนของนาราซิมหาคืออะไรและทำยังไงถึงชนะเขาได้นะบอกมา นาราซิมหา เราเอาชนะเขาได้โดยการหาจุดอ่อนของเขาให้เจอ เวลาที่นาราซิมหาอยู่ในร่างจริง ไม่มีใครเอาชนะเขาได้นะทุกครั้งนาราซิมหาจะเปลี่ยนร่างของเขาหมายถึงเวลาที่เขากลายร่างจากนาราซิมหาเป็นริชาร์ปและริชาร์ปเป็นนาราซิมหา นี่แหละจุดอ่อนของเขาคือความสัมพันธ์ เขาจะสูญเสียความแข็งแกร่ง นั่นคือตอนที่นายจะเข้าโจมตีจุดอ่อนของเขา นายรู้จักจุดอ่อนของเขา ดีกว่าฉันซะอีกนะ <laughs> ริชาร์ดมีจุดอ่อนแค่สองที่เท่านั้น ผมจะโจมตีมันและทำให้ริชาร์ดอ่อนแอลง จากนั้นผมจะโจมตีและฆ่านาราซิมหาซะ เขามีจุดอ่อนแค่สองที่ นั่นก็คือแม่แท้ๆของเขา และเรน่า เรน่า
จะทำอะไรเนี่ยบ้าหรือไง
อืมใช่ฉันบ้าในเมื่อพระเจ้าห้ามไม่ให้ฉันช่วย ฉันก็ต้องช่วยตัวเอง ฉันพูดถูกไหมบอกมาสิ ริชาร์ดฉันไม่ได้พูดผิดนี่เรื่องจริงนะในเมื่อพระเจ้าห้ามไม่ให้ฉันช่วยนาย
ฉันไม่ใช่พระเจ้า
งั้นเหรอ งั้นนายก็คือปีศาจ
ไปให้พ้น ออกไปฉันมีงานต้องทำ ไปซะ
ริชาร์ด นายเป็นอะไรไปนะฮะ พรหมรากษสทำร้ายฉันนะ นายไม่เป็นห่วงฉันเลยเหรอ
ฉันไม่เป็นห่วงเธอ ฉันไม่สน ฉันไม่สนว่าใครจะทำร้ายเธอเข้าใจไหม แต่ตอนนี้เนี่ย เธอกำลังรบกวนฉันฉะนั้นไปซะไปเร็วไป
เออริชาร์ด
เธอไม่ไปใช่ไหม ฉันไปเอง
ริชาร์ดนายเป็นอะไรไปเนี่ย พรหมรากษสทำร้ายฉันนะ นายไม่เป็นห่วงฉันเลยงั้นเหรอ
ฉันควรทำไงดี ฉันควรทำไง ฉันจะทำยังไงดีเรน่า ฉันจะบอกเธอยังไงดี ฉันจะบอกยังไงฉันจะบอกสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยังไง ฉันอยากอยู่ใกล้ชิดเธอแต่ผมรากษสในตัวฉันอยากฆ่าเธอ ฉันอยากอยู่ใกล้เธอและฉันก็อยากฆ่าเธอด้วย ฉันจะทำยังไง ฉันจะบอกเธอยังไงว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันจะบอกเธอยังไงว่าฉันรักเธอมากแค่ไหนฉันจะทำยังไง ฉันควรจะทำยังไง ควรทำยังไงดี ฉันจะบอกเธอยังไง ฉันจะบอกเธอยังไง ทำไงดี อ้า เฮ้ย
ริชาร์ด นายเป็นอะไรไปนะ ทำไมนายต้องทำแบบนี้ อย่าไล่ฉันอีกเลยนะ นายอยากอยู่ใกล้ฉัน แล้วนายก็อยากไล่ฉันด้วย ฉันรู้ ฉันรู้ว่านายเป็นห่วงฉันมากๆนะ แล้ววันนี้มันเกิดอะไรกันขึ้น บอกมา ทำไมถึงมีรอยร้าวระหว่างเราล่ะ ในเมื่อพระเจ้าห้ามฉันไม่ให้ช่วยนายแล้วก็
ฉันไม่ใช่พระเจ้า เธอเข้าใจไหม
มันหมายความว่ายังไงกันเนี่ย ทำไมเวลาที่ฉันพูดถึงพรหมรากษสริชาร์ดถึงได้โกรธขนาดนั้น เป็นไปได้ว่าที่ริชาร์ดจะเจอวิธีฆ่าพรหมรากษสเรียบร้อยแล้วต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆบางทีเขาอาจจะพบทางแก้ไข และมันอันตรายมากเขาถึงไม่ต้องการให้ฉันอยู่ใกล้เขาริชาร์ดกลัวที่จะพาฉันไปด้วย ใช่ เพราะอย่างนี้แน่ๆ เพราะอย่างนี้เขาถึงได้อยู่ห่างจากฉันยังไงล่ะและไม่ยอมคุยกับฉันเพราะถ้าเขาคุยกับฉันแล้วก็ เขาคงจะเผลอหลุดพูดความจริงสักวัน เขาอาจจะไม่ต้องการ เอาชีวิตของฉันมาเสี่ยงก็ได้ เขาอาจต้องการที่จะฆ่าพรหมรากษสด้วยตัวเองแน่ๆเลย บางที แม่หนูเอาน้ำผลไม้มาให้ เออ แม่คะ แม่ แม่ไปไหนเนี่ยห้องน้ำเหรอ ไม่นี่ เธอไม่ได้อยู่ในห้องน้ำเธอพูดไม่ได้ด้วยซ้ำไป เธอหายไปไหนนะ แม่คะ ยายคะมิตาลี
มีอะไรกันโวยวายทำไม
เกิดอะไรขึ้นเลยนะ
ฮะสุธา
ป้าสุธา
สุธาอยู่ไหน
หนูหนูถึงได้เรียกหายายไงคะไม่รู้ว่าแม่ไปไหนอะ
ฮะ ยายไม่รู้ยายจะรู้ได้ยังไง
หนูคิดว่ามีใครพาเธอไปอาบน้ำซะอีกนี่คะ
เราไม่ได้พาไปนะนนาลิน เวท
อ๋อ เรน่าพี่ริชาร์ดอยู่ไหน
ริชาร์ด
นาลินโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้บอกพวกเขาว่าสุธาหายตัวไป
แต่ว่าป้าสุธาจะออกไปข้างนอกเองได้ยังไงเธอเดินไม่ได้นะคะ
เกิดอะไรขึ้น
แม่นาย <laughs> เธอกำลังเป็นนักโทษของฉัน
ถามริชาร์ดสิว่าเขารู้ไหมว่าสุธาอยู่ไหน
ค่ะ ได้ค่ะ ริชาร์ด ริชาร์ดริชาร์ดรู้ไหมว่าแม่หายตัวไปไหนเนี่ยริชาร์ด ฉันเดาถูกไหมนะ ริชาไปฆ่าพรหมรากสดอย่างนั้นเหรอ ไม่ ฉันจะไม่ยอมให้เขาไปคนเดียวแน่ ฉันต้องไปกับริชาร์ด ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่
ฉันรู้ว่านายต้องมาและนายต้องมาแน่แน่
นี่มันรอยรองเท้าของริชาร์ดนี่ เขากำลังตรงเข้าไปในป่า ริชาร์ดฉันจะไปหานายเดี๋ยวนี้
ลูกชายเธอกำลังมา เขากำลังมารับความตาย คิดว่าเขาจะช่วยเธอได้เหรอ เธอจะต้องดูเขาตายแน่
ริชาร์ดลูกรักได้โปรดอย่ามาที่นี่แม่ขอตายซะดีกว่าจะเห็นลูกตายแม่ไม่อยากเห็นลูกตาย
ผู้หญิงที่ให้กำเนิดฉัน อยู่กับความเป็นความตาย เป็นเพราะฉันคนเดียวไม่ ไม่ ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอตาย แล้ว ถ้าผมรากสดมีพลังมากกว่าฉันล่ะ แล้วฉันจะทำยังไง
ทำไมฉันถึงได้รู้สึกแปลกแบบนี้นะ ฉันรู้สึกว่าริชาร์ดเขาอยู่ตรงนี้ ริชาร์ดอยู่ไหนนะ เขาหายไปไหนนะ ทำไมต้องหนีฉันด้วยนะ
ริชาร์ดมานี่ ฉันจะฆ่านายซะ สับนายเป็นชิ้นๆ
นี่มัน รอยเท้าพวกนี้ใหญ่มากเลย รอยเท้าของพรหมรากสดงั้นเหรอ แล้วถ้ามันพาริชาไปกันล่ะ ริชา
เป็นไงโทรหาริชาร์ดติดไหม
ผมโทรมาแล้วแต่ก็ไม่ติดครับ
นี่มันอะไรกันเนี่ยมิตาลีโทรหาเรน่าที
ค่ะยายหนูจะโทรหาเขาเดี๋ยวนี้ค่ะ
โทรติดไหม
หรือนะไม่รับโทรศัพท์นะคะ
เอาโทรศัพท์มาให้ยายเร็ว
นี่ครับ
เอามาให้ยายยายจะโทรหาริชาร์ด
คุณคะ คุณจะเซ็นเอกสารเมื่อไหร่คะ
หุบปากนะอย่าเพิ่ง
อ๋อ เสียงอยู่แถวนี้ โทรศัพท์ของพี่ริชาร์ด
ริชาร์ดจะรับโทรศัพท์ของเขาได้ยังไงโทรศัพท์เขาอยู่นี่
ยายคะ หนูรู้สึกว่าพรหมรากษสอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้นะคะ
ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่หรือเมืองแห่งนี้ทั้งหมดเป็นเพราะพรหมรากษส นาลินนาลินทำอะไรหน่อยสิขอให้พวกชาวบ้านช่วยเราเราต้องหาตัวพวกเขาให้เจอนะได้โปรด
ครับ โอ้ย ไม่ครับพวกชาวบ้านไม่ช่วยเราหรอกนะครับพวกเขาอยากให้เราออกไปจากหมู่บ้านเพราะเขาเชื่อว่ามันเป็นเพราะเรา
ทำไมล่ะ ฉันจะยกสมบัติทั้งหมดของฉันให้กับคนที่ช่วยพวกเรา แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครช่วยเราเลย
ยายครับอย่าห่วงเลยนะครับผมจะตามหาริชาร์ปให้เจอครับ
ไม่ ข้างนอกมันอันตรายอ่ะ ไม่
อย่าห่วงเลยครับผมต้องทำบางอย่างแน่ฮะ
มาสิ ถ้าแกกล้าดีนักก็เข้ามา ลมกำลังเปลี่ยนทิศทาง เกิดอะไรขึ้น เขากำลังมาที่นี่ <laughs> เขากำลังมา เขากำลังมาตาย วันนี้เขาจะไม่รอด เขาอยู่ไหน ฉันกำลังหลงกล แกซ่อนตัวอยู่ที่ไหนไอ้ขี้ขลาดถ้าแกกล้านักก็มาสู้กันมาสู้กับฉันเลย มาสิ วันนี้ฉันจะไม่ปล่อยแกไป อ่า
นี่ฉันอยู่นี่ ถ้าแกกล้าแตะแม่ของฉันฉันจะหักมือแก แกคุมตัวแม่ฉันไว้ได้ไม่นานหรอก คนที่จะต้องกลัวน่ะคือแก มา มาเลย
ริชาร์ด ริชาร์ด นายอยู่ไหนริชาร์ด ริชาร์ด แม่คะ แม่คะ แม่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 ไม่ไม่ต้องกลัวนะคะหนูจะพากลับบ้านเดี๋ยวนี้แล้วนะคะใจเย็นๆนะคะแล้วริชาร์ดอยู่ไหนเนี่ย ริชาร์ดล่ะคะ ถ้าหากเธอรู้ว่าเขาอยู่ไหนเธอคงบอกฉันไปแล้วอะ
ไม่ว่าแกจะหนีไปไหน แกก็หนีฉันไม่พ้น โยนตรีศูลมากนกราช โยนตรีศูลมา ไม่งั้นฉันจะฆ่าแก ไม่ไม่แก แกอยากทำอะไรก็เชิญเลยแต่ฉันทิ้งมันไม่ได้ฉันทำเพื่อแกมามากพอแล้วและฉันก็จะไม่ยอมให้แกทำอะไรฉันแกบอกเองว่า แกจะช่วยฉัน แกช่วยฉันด้วย ช่วยรักษาแผลฉันให้ด้วยฉันต้องการพลังนั่น นี่เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง ฉันต้องการพลังในคืนนี้กนกราช ฉันขอสั่ง บอกให้รักษาแผลให้ฉัน ไม่งั้นฉันจะฆ่าแก ไม่นะไม่อย่าฆ่าฉันนะก็ได้ฉันจะรักษาแผลให้แกฉันบาดเจ็บ ไม่ได้ตาย ฉันจะฆ่าแก ไม่อย่าฆ่าฉันนะ ฉันจะรักษาแผลให้แกก็ได้ พาฉันเข้าไปในถ้ำ โอ้ โอ้พระเจ้า ช่วยให้ลูกพ้นจากพรหมรากสดและออกจากกรรมปุระด้วยเถอะช่วยลูกด้วย
อะไรคะแม่แม่อยากพูดอะไรเหรอคะ
ฉันอยากบอกเธอว่าลูกชายฉันกำลังเดือดร้อน ริชาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วเขากลายเป็นคนอื่นไปแล้ว
ดูเหมือนว่าเธอจะกลัวมากๆ
ริชาร์จะไม่ยอมให้เกิดขึ้นกับฉัน ช่วยเขาเรน่าเขาตัวคนเดียวเขาต้องการความช่วยเหลือไปช่วยเขา
เรน่า
เวสดีใจจังที่เธอมา
พระเจ้า
นี่
อ๋อ
โอ้
ใครทำแบบนี้กันน่ะ
ดีที่ป้าไม่เป็นไรอ่ะ
มันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงฮะ พี่ริชาร์ปล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันว่าเขาต้องอยู่แถวนี้แหละเพราะพรหมรากสดก็อยู่ที่นี่ด้วยอ่ะ
เดี๋ยว ผมเราสดจับตัวพี่เขาไปหรือเปล่า
ฉันไม่รู้เหมือนกันตอนที่ฉันมาที่เนี่ยฉันก็เห็นแต่แม่นอนอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะ
มิตาลี อย่าเที่ยวเดินไปทั่วนะ ไม่รู้มันจะโผล่มาเมื่อไหร่อ่ะไปจากที่นี่กันเถอะ